สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีพิจิกทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาและราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือน ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วย เป็นกำลังใจให้หมอตั๊กแตนในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะคะ อันนี้เป็นดวงภาพรวมนะ ไม่ใช่ดวงส่วนบุคคลนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ถ้า อยากจะ ให้เป็นดวงของตัวของคุณเองเลยนั้นก็ขอให้นะคะ inbox เข้ามาเพื่อที่จะดูดวงนะคะ สอบถามราคาค่าครู และ นัดหมายเวลากัน ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้วางแผนชีวิตของคุณนะ ต่อไปในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ของแม่หมอเนี่ยก็ขอให้ดูเป็นภาพรวมเอาไว้ก็พอนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทางด้านไพ่ทาโร่ต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาและราศี พิจิกกันบ้างนะคะ ในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีพิจิกนะ มีไพ่ Major Arcana มานะคะ ใบแรกนะ แทนตัวของคุณเลยคือ The Judgment นะ ใบต่อมานะคะเป็น The Fool ใบต่อมาเป็น The World นะ และใบสุดท้ายนะคะเป็น The Star นั่นเองก็บอกได้เลยว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีพิจิกเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่น นะ หลายๆอย่างของชาวลัคนาและราศีพิจิกนะคะ อะไรที่ไม่คิดว่าจะได้เจอ คุณจะได้เจอใน เดือนตุลาคมนี้นะคะ และ คุณจะได้เดินทางไกลนะ ไม่ว่าจะเป็นไปต่างประเทศเพื่อติดต่องานนะคะ ย้ายถิ่นฐานต่างๆเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีนะ ในการที่จะ ลงมือทำทั้งนั้น ถ้าใครอยากจะออกงานนะคะ เพื่อออกสื่อสาธารณะต่างๆเนี่ย ในเดือนนี้บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะได้ผลดีมากๆนะ ส่งผลดีสุดๆไปเลย โดยเฉพาะท่านไหนที่ทำเรื่องเกี่ยวข้องกับศิลปะการแสดง ดารานักร้องต่างๆนะ แม้กระทั่งงานดูดวงนะคะ อะไรที่จะต้องใช้การออกสื่อสากลเนี่ย บอกได้เลยว่า ดัง เป็นที่รู้จักนะคะ และได้รับการ ยอมรับมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นเยอะมากๆนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย พอเมื่อคุณดังมากขึ้นแล้วเนี่ย ค่าใช้จ่ายต่างๆ มันก็จะตามมา เพราะฉะนั้นแล้วคุณอาจจะเสียนะคะ เวลาความเป็นส่วนตัวของคุณไปนะ และการพักผ่อนต่างๆที่มันน้อยลงนะคะ มันก็เลยทำให้ชาวลัคนาและราศีพิจิกหลายๆท่านมีความรู้สึก เหนื่อยอยากพักผ่อน นะคะ อยากหลบหนีอยากหนีหาย มันเครียดนะวิตกกังวลไปหลายๆอย่างมากมายนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีพิจิกเนี่ยค่อนข้างที่จะนะคะ ต้อง ดูแลสุขภาพตัวเองหน่อยนะในหลายๆอย่างบอกได้ว่ามันดีมากๆนะ เพราะว่ามี The Fool The World มาบอกได้เลยว่า อยากขนส่งนะคะ ออกต่างประเทศขายของดีลงานต่างชาติต่างภาษาออกไปเที่ยว ไปเรียนต่อไปอะไรก็ตามบอกได้เลยว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีทั้งนั้นนะคะ ดีมากๆ มีหนึ่งไม้เท้ามาอีกด้วยนะและยังมีเด็กถ้วยมาอีกนะคะ เพราะเฉพาะถ้าเป็นงานบริการต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่าดีโอกาสต่างๆเข้ามาเยอะมาก มีเด็กมีเด็กถ้วยมาแล้วยังมีเด็ก Knight of Cups มาอีกนะคะ แล้วยังมี Knight of Swords และยังมี Queen of Swords มาด้วย ก็บอกได้เลยว่าเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีพิจิกมีเรื่องราวนะให้ทำเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดโปรเจกต์ต่างๆ ไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเลิศเลอบรรเจิดมากๆ เพียงแต่ว่าพอถึงเวลาปุ๊บคุณจะคิดมากคิดเยอะเพราะงานมันหนักมันเหนื่อย นะจุดอ่อนคือการที่คุณคิดมากไปเองก่อนในบางอย่างโดยที่ยังไม่ทันได้ลงมือทำอ่ะ มันเลยทำให้คุณอ่ะ พลาดโอกาสอะไรหลายๆอย่างไปนะคะ การทำอะไรนะ บอกไว้ก่อนว่าให้มีแผนสำรองเอาไว้ด้วย เพราะบางทีโอกาสมันเข้ามาเยอะ มันทำให้คุณไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ชัดเจนทันทีว่าคุณต้องการอะไร สิ่งนี้เหมาะสมกับคุณไหมต่างๆนะคะ ก็ขอให้ลองทำดูก่อน นะ เนี่ยคิดสิ่งใดทำเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่ใช่ก็ตัดทิ้งไปเลยนะ อย่าได้ลังเลนะ อย่าได้คิดว่าเออทำทำไปก่อน เดี๋ยวมันจะดีขึ้น นะคะ บอกได้เลยว่าพังมาเยอะแล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ นะคะ เตรียมแผนสำรองตัวเองไว้ให้ดี เพราะว่าบอกได้เลยว่างานของคุณเข้ามาเยอะมากๆนะ เพียงแค่เหลือการ บริหารจัดการและการตั้งสติให้มันทันเท่านั้นเอง นะ ชาวลัคนาและราศีพิจิกในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะ งานยุ่งงานเหนื่อย มันอาจจะทำให้คุณพลาดได้ง่ายๆ เพราะว่ามันจะชอบเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใจ มันเลยทำให้คุณเครียดนะคะ แล้วบางทีคุณคิดว่าเออมันมีแล้วล่ะ มันโอเคแล้ว ขอบเขตของคุณคุณวางไว้ดีแล้ว แต่เสร็จปุ๊บ อ้าว ไม่ใช่ซะงั้นน่ะ อืม นะคะ ลงนัดลงคิวอะไรให้ดีนะ อ่ะ งานไกด์งานทัวร์ งานอีเวนต์ต่างๆ บอกได้เลยว่าคนไหนเป็น organize คนไหนเป็นดารานักแสดงนักร้องเนี่ยบอกเลยเฮงปังดังรวยมากๆนะคะแม้กระทั่งงานดูดวงนะ งานเกี่ยวกับ costume งานเกี่ยวข้องกับการใช้ภาษาต่างชาติ การรีวิวเนี่ยบอกได้เลยว่าดีมากๆนะคะ ท่านไหนอยากจะหางานในเดือนนี้ก็บอกได้เลยว่ามีโอกาสได้งานใหม่ ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะคะ ก็ขอให้เช็คเมลนะคะ ลงตารางวันนัดสัมภาษณ์อะไรต่างๆเอาไว้ให้ดีนะคะ แม้กระทั่งงานของตัวของคุณเองนะ ที่เป็นคนที่มีงานประจำอยู่แล้วนะคะ เพราะว่างานเดือนนี้บอกได้เลยว่าคุณค่อนข้างที่จะยุ่งมากนะ มันก็เลยทำให้คุณมีโอกาสที่จะหลุดได้สูง เพราะฉะนั้นแล้วงานของชาวลัคนาและราศีพิจิกในเดือนนี้ไม่มีอะไรน่าห่วงยกเว้นว่าคุณจะมีความขี้เกียจและปล่อยให้เวลานะคะ ไปเรื่อยๆก่อน ยังไม่พร้อมที่จะทำก็เลยไม่ทำจนถึงเวลามันใกล้ deadline มันก็ทำให้คุณต้องมา รีบขึ้นนั่นเองนะ นะคะ ต่อมานะ ในเรื่องการเงินนะคะ ของชาวลัคนาและราศีพิจิก บอกแล้วว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีพิจิกเนี่ย เงินเนี่ยได้มาง่ายได้มาเยอะนะคะ ได้มาไวจากผลงานความสามารถของตัวของคุณเองหลายๆอย่างมันเข้ามาเยอะ แต่แล้วก็ยิ่งมีการออกงานสังคมมากขึ้นนะคะ เงินของคุณมาเยอะก็จริงแต่มันก็หมดไปเยอะกับการออกงานออกสังคมการดูแลการแต่งตัวต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ มันก็เลยทำให้ชาวลัคนาและราศีพิจิกมีเงินจริง แต่อาจจะอยู่เก็บได้ไม่นานนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้บริหารจัดการให้ดีๆ ยิ่งถ้าเกิดใช้เงินนะคะ ตามใจหรือประมาทมากขึ้นเนี่ยในช่วงนี้ก็ต้องขอให้ระวังนะ เนี่ยมันจะมีความเป็นก้าวดาบเข้ามานะคะ อยู่ดีๆเดี๋ยวคุณก็จะเครียดในเรื่องการเงินโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะ เพราะอะไร เพราะคุณเอาไปใช้ในการท่องเที่ยว การเดินทางต่างประเทศ การช้อปปิ้งต่างๆ หมดนะ ช่วยเหลือคนอื่นหมด และยิ่งดาวประจำตัวของคุณนะ ชาวลัคนาและราศีพิจิกกลับมาเดินหน้าแล้วนะคะ เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ทำให้ชาวลัคนาและราศีพิจิกเนี่ย หลายๆท่าน นะ มีพลังมากขึ้นในการที่จะลงมือทำอะไรนะคะ ในการใช้จ่ายเงินในการเป็นตัวเองที่มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนแนวความคิดนะ แล้วก็การทำงานต่างๆนะคะ ที่มัน เร็วขึ้นง่ายขึ้นโดยที่คุณแบบ บางทีคุณก็ยังตกใจในตัวเองว่าทำไมคุณรีบตัดสินใจได้ขนาดนี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยก็ยังถอยหลังอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย บางทีคุณจะต้องมีการยับยั้งชั่งใจนะคะ ในการที่จะทำอะไรเอาไว้ด้วยนะ เดี๋ยวพอดาวเสาร์เดินหน้าในเดือนพฤศจิกายนนะคะ เดือนหน้าที่เป็นเดือนของคุณ แล้วเดี๋ยวคุณจะเครียดเอานะ ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเดินทางการวางแผนและการลงทุนต่างๆในระยะสั้นด้วยนะคะ หรือแม้กระทั่งการดูแล คนในบ้านนะ บางอย่างตอนนี้มันเหมือนกับว่าถึงช่วงเวลาที่ชาวลัคนาและราศีพิจิกนะคะ จะต้อง นะ มีสตินะคะ มานั่งทบทวนในเรื่องราวต่างๆที่มันผ่านมานะคะ ในอดีตว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพื่อที่จะทำให้การเงินของคุณเนี่ยกลับมาได้ดีมากขึ้นนะคะ บางท่านเนี่ยได้รับมรดก บางครั้งได้รับนะคะ มอบหมายนะ โอกาสบางอย่างเข้ามานะคะโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวตั้งใจเพราะว่าช่วงนี้ดาวมันเข้าไปอยู่ในเดือนสิบสองของชาวลัคนาและราศีพิจิกค่อนข้างที่จะเยอะหลายๆอย่างที่คุณคิดว่า คุณไม่เห็น นะคะคุณไม่รู้ว่ามีคุณได้มีคุณไม่เคยคิดจะทำคุณได้ทำคุณได้ขายคุณได้ลองคุณได้ทำทุกอย่าง โดยที่คุณแบบไม่ทันตั้งตัวการเงินหลายๆอย่างของคุณก็เลยพลิกผัน ไปในทางที่ดีและไม่ดีได้ง่ายมากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วขอให้ระมัดระวัง การทำอะไรให้ดีนะอย่างที่มา Queen of Swords มานะคะอย่างที่บอกว่าอะไรที่จำเป็นก็เก็บเอาไว้อะไรที่ไม่จำเป็นก็ตัดออกไปเลยนะคะจะดีที่สุดนะจะช่วยทำให้คุณควบคุมการใช้งานใช้เงินของคุณได้ดีมากขึ้นนะคะท่านไหนอยากจะมูในเดือนนี้ก็บอกได้ว่านะคะหนึ่งบูชาพระพิฆเนศนะสองนะคะขอพรจากดวงดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ นะคะไม่ว่าจะเป็น องค์พระผู้เป็นเจ้านะคะหรือแม้กระทั่ง องค์พระแม่ ต่างๆหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะคะและอุทิศผลบุญผลกุศลนะให้กับเจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวรของตัวคุณและเทวดาประจำตัวนะชาวลัคนาและราศีพิจิกนะคะจะช่วยให้ชาวลัคนาและราศีพิจิกนะทำอะไรต่างๆได้ราบรื่นมากขึ้นนะคะบริจาคน้ำนะเครื่องดื่ม นะคะหรืออาหารให้กับผู้ที่ยากไร้ให้ตามวัดต่างๆหรือโรงพยาบาลต่างๆก็ได้ด้วยเช่นกันหรือแม้กระทั่งช่วยเหลือผู้ที่อยู่ ห่างไกลในต่างประเทศนะคะหรือธุรกันดารต่างๆก็ได้ด้วยนะ และคำพูดของคุณนะคะในเดือนนี้สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณพูดดีคุณจะได้สิ่งดีๆเข้ามา และ เชื่อว่าตัวเองมีโอกาสเสมอนะคะคุณก็จะได้รับโอกาสนั้นๆและเงินของคุณมาได้ตลอดมาได้เสมอแม้กระทั่งบอกว่าคุณเก็บเงิน ได้ดีได้เก่งมากๆนะคะหาได้ด้วยแล้วก็เก็บได้ด้วยเนี่ยจะดีที่สุด นะคะก็จะทำให้ชาวลัคนาและราศีพิจิกมี นะคะเงินเข้ามาได้มากมายมากขึ้นนะคะและห้องน้ำนะคะ ก็ถ้าเกิดไฟเสีย ไฟดับหรือมีอะไรผุพังนะคะไม่สว่างก็แก้ไขให้เรียบร้อยแม้กระทั่งน้ำรั่วน้ำซึมในบ้านนะไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านกลางบ้านก็ตามนะคะหรือแม้กระทั่งหลังบ้านก็แก้ไขให้เรียบร้อยเพื่อที่จะการเงินของคุณได้ดีมากขึ้นมีรถนะคะก็ขอให้นะเช็คสภาพรถหน่อยนะคะอาจจะมีการน้ำรั่วน้ำซึมนะ ทำให้ ชาวลัคนาและราศีพิจิกเวลาเดินทางนะคะช่วงนี้คุณเดินทางบ่อยนะระวังรถเสีย เอาไว้ด้วยนะคะให้ไปดูก่อนเพื่อที่ว่าระบบหม้อน้ำหรือระบบผ้าเบรกรั่วไหมอะไรไหมนะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเอง นะ ไฟท้ายรถนะคะถ้าเสียก็อย่าลืมไปซ่อมนะโดยเฉพาะฝั่งคนขับนะคะดูให้ดีนะ ขับรถพยายามอย่าใจร้อน นะคะ ในการอุบัติเหตุเรื่องสุขภาพต่างๆระวังการใจร้อนนะเพราะเดี๋ยวคุณจะได้ซ่อมรถ จากการที่คุณ ขับรถไวแล้วอยู่ดีๆมีการเฉี่ยวชนเกิดขึ้นนะคะ ทำประกันอุบัติเหตุติดเอาไว้หน่อยนะ เสริมดวงอีกนิดนึงนะคะก็บริจาคแว่นสายตาลำโพง ทำบุญเกี่ยวข้องกับหอระฆังแบบนี้นะคะ จะช่วยให้คุณมีชื่อเสียงที่โด่งดังมากขึ้นแล้วขอให้แบบชื่อเสียงขจรกระจายตามไปนะ ได้มองเห็นในเรื่องราวต่างๆช่องทางต่างๆที่มากขึ้นนะคะในเรื่องสุขภาพนะคะหนึ่งระวังการเจ็บป่วยนะในเรื่องเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้นะคะการนอนไม่พอนะทำให้ภูมิของคุณตกถ้าเกิดคุณเที่ยวบ่อยนะคะปาร์ตี้บ่อยในกลางคืนนะอย่าลืมลดละเลิกเพลาๆลงบ้างนะคะเดี๋ยวคุณจะไม่สบายและเสียงของคุณเริ่มมีปัญหา นะเนี่ยมีโอกาสที่จะอ้วนได้ง่ายขึ้นนะคะช่วงนี้ค่อนข้างที่จะกินขนมก๊อบแก๊บอะไรบ่อยดื่มน้ำหวานบ่อยนะตามใจตัวเองนอนดึกตื่นเช้า นะบางทีเนี่ย ไม่ยอมนอนนะคะไปทำงานต่อเลยสุขภาพมันจะทรุดเอานะคะเพราะฉะนั้นต้องมีความชัดเจนกับตัวเองนะเดี๋ยวมันจะยิ่งแย่นะคะสายตานะคะเริ่มมีปัญหาแล้วนะรองเท้าก็ระวังเรื่องเกี่ยวกับการใส่ไม่พอดีเอาไว้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาคุณทำอะไรก็อย่าลืมวัดไซส์วัดขนาดทุกอย่างให้มันพอดีเพราะว่าถ้าคุณยิ่งต้องยืนนานเดินนานหรือออกงานอีเวนต์ต่างๆนานรองเท้าที่เหมาะสมจะช่วยให้คุณทำงานทุกอย่างได้ smooth และดีมากขึ้นนั่นเองนะชาวลัคนาและราศีพิจิกทั้งหลายคะต่อมาในเรื่องสุขภาพ อย่างที่บอกไปแล้วเนาะขอโทษทีต้องมาเป็นเรื่องความรักนะคะ ก็บอกได้ว่าคนโสดนะคะยังมีการชั่งเลือกอยู่นะหลั่นล้าไปก่อนฉันยังไม่พร้อมที่จะ ตกลงปรงใจกับใครฉันยังมีขอบเขตของตัวเองและยังมีความคิดเยอะคิดมากระแวงอยู่นะคะด้วยตัวของคุณเองเนี่ยเหมือนจะภาพลักษณ์ดูง่ายๆสบายๆดูแบบ เปิดใจให้ใครก็ได้แต่ในความเป็นจริงเนี่ยชาวลัคนาและราศีพิจิกคุณมีความชัดเจนมากว่าสเปคของคุณเป็นยังไงขอบเขตเป็นยังไงและคนเก่าของคุณคุณก็ยังลืมไม่ได้นะคะถึงแม้ภายนอกคุณจะดูว่าเฮ้ยหลั่นล้านู่นนี่นั่นแต่พอในความเป็นจริงอ่ะฉันยังรออยู่ นะฉันยังนึกถึงอยู่ฉันยังอะไรอาวรณ์อยู่แต่พอถึงเวลาเนี่ยบอกได้เลยว่าเดี๋ยวคุณจะเจอคนใหม่เข้ามานะคะเป็นคนที่รูป รูปร่างหน้าตาดีสเปคตรงกันคลิกกันนะคุณจะตัดใจได้ง่ายมากเลยชาวลัคนาและราศีพิจิกถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ย ชาวลัคนาและราศีพิจิกคุณจะดูแบบ ไม่สนใจใครไม่เอาใครทั้งนั้นแต่เดี๋ยวดูดีๆนะบอกได้เลยว่าเข้ามาแบบไม่ทันปุ๊บปั๊บตั้งตัวระวังนะคะหลงคารมเด็ก นะคนโสดระวังหลงคารมเด็กนะคะหรือคนที่เข้ามาเตาะ โดยที่ คุณ อยู่ๆมารู้ตัวอีกทีอ้าวตกหลุมรักเขาไปแล้วอะ เออระวังเอาไว้นะคะถ้าคุณยังไม่ได้พร้อมที่จะมีใครขนาดนั้นก็ขอให้ดูให้ดีๆนะแต่ด้วยความที่ว่าคุณมีเรื่องต่างๆไปจัดการเยอะคุณก็จะไปเจอเขาในวงสังคมตรงนี้ได้ด้วย นะคะเพราะฉะนั้นแล้วลองเปิดตัวเปิดใจเปิดโอกาสดูอย่าคิดมาก นะเรียนรู้เป็นเพื่อนกันไปก่อนเรื่องอื่นค่อยว่ากันนะส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในตอนนี้นะคะคุณสามารถตัดสินใจได้เลยว่าคุณจะเอายังไง นะแต่ว่าการที่คุณยังไม่ตัดสินใจเพราะอะไรอยู่ๆเขาก็หายไปมาเป็นพักๆช่วงเวลาต่างกันคนนี้อยู่ไกลกันอยู่ต่างประเทศอยู่ต่าง ช่วงเวลาช่วงภาษาหลายๆอย่างมันเลยทำให้ ชาวลัคนาและราศีพิจิกยังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจนั่นเองนะคะแต่ถ้าถามว่าตัดสินใจได้เลยไหมบอกได้เลยว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในการตัดสินใจได้ด้วยเหมือนกันนะอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ก็ไปได้เลยแต่ถ้าเกิดยังไม่พร้อมก็ อยู่อย่างนี้ไปก่อนก็ได้ไม่มีปัญหานะคะคุณก็จะได้เห็นอะไรอีกมากขึ้นเยอะแยะมากขึ้นตราบใดที่ยังไม่ได้เจอตัวจริงนะก็อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะส่วนคนมีคู่แล้วในเดือนนี้นะคะมีโอกาสสูงมากในการพัฒนาในการแต่งงานขึ้นมานะคะ มีโอกาสสูงนะเพราะอยู่ดีๆเขาจะมาขอแต่งงานจากการที่ไปเที่ยวไปฮันนีมูนกันที่ต่างประเทศนะมีโอกาสไปเดินอยู่ในบรรยากาศโรแมนติกแล้วอยู่ดีๆอ่ะเราแต่งงานกันเถอะเรามั่นกันเถอะ แบบนี้นะคะแต่ตัวคุณเองนี่แหละที่ต้องถามตัวคุณเองแล้วว่าคุณพร้อมไหม นะคะ ถ้าคุณพร้อมนะบอกได้เลยว่ามีโอกาสสูงมากนะที่จะ แต่งงานกันนะคะแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคปุ๊บเนี่ย มันก็มีโอกาสนะที่จะร้างลากันได้ด้วยนะเพราะว่าอยู่ดีๆมันเหมือนความคิดเห็นในหลายๆอย่างคุณภาพ อ่าเรียกว่าอะไรนะสเปค คุณภาพของคุณเนี่ยมันเพิ่มขึ้นคุณอยากอยู่คนเดียวคุณอยาก มีโลกส่วนตัวอยากมีอิสระต่อในตอนนี้มันก็เลยทำให้ชาวลัคนาและราศีพิจิกพอดความสัมพันธ์เอาไว้ นะคะ แต่ถามว่ายังคบกันอยู่ได้ไหมก็บอกได้เลยว่าได้ ไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณอยากเลิกกัน ในเดือนนี้ก็มีโอกาสสูงมากที่จะเลิกกันได้ด้วยเช่นกันเพราะว่าต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดและยิ่งถ้าอยู่ไกลกัน พูดจาไม่เข้าใจกันมีความห่างเหินกันมากขึ้นไม่ได้มี activity อะไรที่สร้างความผูกพันกันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้คุณเลิกลากันไปได้ง่ายมากกว่าเดิมนะคะ คนที่มีคู่เป็นสามีภรรยากันก็เหมือนกันนะคะให้เวลากันหน่อยนะหาเวลาไปเที่ยวไปฮันนีมูนไปต่างประเทศไปรำลึกความหลังต่างๆ นะคะจะทำให้ความสัมพันธ์กลับมาดีมากขึ้นนะบางท่านเนี่ยอยากจะเลิกลากันบอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะจบกันได้ด้วยดีนะคะเพียงแต่ว่าติดกันอยู่ที่ว่าการแบ่งทรัพย์สินต่างๆนะคะและเรื่องลูกว่าจะเอายังไงต่อไปแค่นั้นเอง นะที่เหลือไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะเพราะต่างคนต่างก็ตัดสินใจกันได้ด้วยดีเนาะแต่จริงๆแม่หมอก็ไม่อยากให้มันเกิดถึงขั้นนี้นะคะหลายๆอย่างชาวลัคนาและราศีพิจิกก็ลองเปิดใจคุยกันดู นะ ถ้ายังรักกันอยู่นะคะยังให้โอกาสกันได้ก็ ควรให้โอกาสกันดีกว่าเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทางด้าน Mermaid นะคะนางเงือกต้องการแนะนำและบอกอะไรชาวลัคนาและราศีพิจิกในเดือน ตุลาคมนี้กันบ้างนะคะใบแรกเนี่ย Consult and Experts นะคะก็บอกแล้วว่านะคะคุณต้องหมั่นเปิดใจนะคะฟังหาข้อมูลให้มากขึ้นในเรื่องที่คุณกำลังต้องการที่จะทำนะอึดอัดใจอะไรก็อย่าลืมหาคนระบายนะคะหาคนที่รับฟังหาคนที่เป็นผู้รู้นะคะบางท่านเนี่ยก็ไม่รู้จะคุยกับใครนะคะก็ หากลุ่มเพื่อนใจนะคะก็จะมีนะในการที่จะหาคนที่คอยรับฟังดูแลเอาใจใส่นะคะไม่ได้ถึงขั้นดูแลเอาใจใส่หรอกแต่เขาจะรับฟังคุณด้วยความเป็นมิตรและไม่ตัดสินใจอะไรกับคุณนะคะว่าคุณถูกหรือผิดอย่างไรก็จะมีกลุ่มนี้ด้วยนะคะท่านไหนที่อยากจะทำธุรกิจก็อย่าลืมหา connection นะคะผู้ที่มีประสบการณ์ต่างๆเพื่อที่จะทำให้คุณ ได้เรียนรู้ได้มีข้อมูลในการตัดสินใจที่มันมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะและใบต่อมาคือคำว่า yes นะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณกำลังหาคำตอบอะไรอยู่ก็บอกได้เลยว่าคำตอบ อันนี้มันใช่ นะ เชื่อในจิตวิญญาณของคุณเชื่อในสัญชาตญาณของคุณนะคะและอย่าลืมทำนะ กล้าตัดสินใจแล้วอย่าอย่าลืมรีบลงมือทำนะเพราะมันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีของชาวลัคนาและราศีพิจิกแล้วนะคะและใบสุดท้ายเนี่ย Worthiness นะคะก็ อย่ามัวแต่นั่งวิตกกังวลนะคะและด้อยค่าตัวของคุณเลย นะคะ ในทุกอย่างที่คุณกำลังตัดสินใจไปบอกได้เลยว่า มันเป็นสิ่งที่คุณสมควรได้รับและคุณตัดสินใจได้อย่างถูกต้องแล้วนะชาวลัคนาและราศีพิจิก นะคะยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้หมอตั๊กแตนในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนั่นเองนะแล้วก็ขอให้ชาวลัคนาและราศีพิจิกนะคะได้มีกำลังกายมีกำลังใจที่เข้มแข็งไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็ขอให้มีสติมากๆให้ได้เจอหนทางทางเดินของคุณที่ถูกต้องนะคะ ทักมาคุยกับหมอได้นะและให้คุณอยากดูดวงของคุณนะคะที่เป็นดวงส่วนตัวของคุณ เลยจริงๆก็ทักเข้ามานะคะสอบถามค่าครูนะและนัดหมายวันเวลากันได้นะคะทางเพจอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ